สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะสำหรับกราฟทองวันนี้แท่ง day นั้นจบเป็นเขียวค่ะ แล้วก็อยู่ area แนวรับนะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เราก็ buy กันทั้งวันนะคะ และสุดท้ายก็ขึ้นมาจริง ๆ ค่ะ จนถึงราคานะคะ สูงสุดอยู่ที่ราคาเมื่อวานอยู่ที่ราคา สิบแปด นะคะ หนึ่งแปดสองศูนย์ นะคะ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งแปดสองศูนย์ เนาะ แล้วก็นะคะ วี ไอ พี ก็น่าจะรวยทั่วโลกนะคะสำหรับเมื่อวานรวมทั้งนะคะอ่าอ่า วี ไอ พี ที่มาเรียนพื้นฐานการเทรดทองคำนะคะ เราก็เทรดหน้า buy และสุดท้ายกราฟก็ขึ้นมานะคะ ตามกราฟที่เราวางแผนค่ะ และวันนี้นะคะสำหรับกราฟทองนั้นนะคะ เราจะยังเล่นแผน buy ต่อเนื่องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะ buy ที่ไหนยังไงเพื่อให้ได้เปรียบตลาดเพราะกราฟไปเจอแนวต้านนะจ๊ะ ไปดูที่ time frame เอช สี่ ค่ะ time frame เอช สี่ ค่ะนะคะ เริ่มแบบนะคะกราฟมีการราคาขึ้นไปเจอ area โซนต้านฝั่งซ้ายมือโซนนี้นะคะ แล้วก็นะคะแล้วเดี๋ยวกราฟนะคะอาจจะมีโอกาสย่อเข้าไปถึง area แนวรับ ดังนั้นแผนการเทรดของเราวันนี้นะคะ ก็จะรอ buy ที่ area แนวรับด้านล่างโซนนี้นะอ่างั้นเดี๋ยวให้ สอง โซนนะคะ เพราะว่ากราฟยังถือว่ากราฟยังยังเป็นเทรนลงอยู่นะคะ เวลากราฟเป็นเทรนลงอาจจะย่อลงมาแนวรับล่าง เช่นนะคะ โอกาสก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรารอเทรดหน้า buy ก็นะคะรออยู่โซนนี้นะคะ โอเคนะคะ แผนการเทรดของเราวันนี้ในส่วนของ day นั้นเลือกมอง buy นะจ๊ะ ก็เมื่อวานค่ะก็สนุกสนานแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ วี ไอ พี ที่เดินทางมาจากทั่วประเทศรวมทั้งมาจากทั่วโลกด้วยนะคะ มีท่านที่เดินทางมาจากอิตาลีนะคะ ก็คือพี่หนิงนั่นเองนะคะ มีความตั้งใจมากเลยบินมาจากอิตาลีมาที่เรียนคอร์สพื้นฐานที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ แล้วก็โค้ชแพมโค้ชโรจน์นะคะ รวมทั้งทีมงานค่ะ ก็นะคะคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะนะสามารถเอาความรู้ที่ได้รับนะคะใน สอง วันนะคะ ไปต่อยอดไปพัฒนาและไปฝึกฝนไปเรียนรู้นะคะ อย่างที่บอกว่าการที่เราจะเก่งอะไรมากขึ้น เราต้องเรียนรู้ศึกษาฝึกฝนอยู่ตลอดเวลานะคะทำให้เราเข้าใจและก็มีกำไรในตลาดนี้มาก รวมทั้งโค้ชแพมนะคะยัง train ให้ท่านตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปี และสำหรับนะคะหนึ่งปีผ่านไปแล้วก็ยังนะคะมีการวิเคราะห์กราฟ แล้วก็พาเทรดตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด นะคะ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในส่วนของแนวต้านนะคะ โอกาสที่กราฟทองจะขึ้นไปมีตามนี้นะคะ ราคาแรกค่ะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ค่ะ แล้วก็ราคาบนสุดนะคะ ราคา หนึ่งแปดสามสอง และ หนึ่งแปดสามสี่ ค่ะ นี่คือแผนการเทรดของวันนี้นะคะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันสำหรับใครที่สนใจเรียนกับโค้ชแพมโค้ชโรจน์นะคะ และมาเจอกันกับทีมงานนะคะเดือนหน้าค่ะนะคะสำหรับคอร์สทอง ห้า นาทีในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ มีนานะคะสำหรับใครที่เทรดมาแล้วแล้วยังไม่ได้กำไร ต้องการหาจุดเข้าที่แม่นยำต้องการได้เรียนเทคนิคเพิ่มนะคะเพื่อให้เรามีกำไรมากขึ้น เพราะเทคนิค เอ็ม ห้า ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่สามารถทำกำไรได้ดี อย่างเมื่อวานก็ต้องบอกว่า เอ็ม ห้า ทำงานจริงจังนะคะ แล้วก็สุดยอดมากเลย แล้วก็ เอช หนึ่ง ก็ทำงานนะ ต้องบอกว่าเมื่อวานก็มีท่าเทรดหลายท่า แต่โค้ชแพมก็เลือกท่าเทรดที่ชัวร์ที่สุดที่จะให้ วี ไอ พี ทำกำไรได้นะคะโอเค นั่นคือการฝึกฝนของพื้นฐานนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่มีความรู้แล้วก็มาระดับหนึ่งแล้วค่ะ ต้องการ advance ขึ้นไปก็ จะเป็นคอร์สทองห้าทีนะคะ สิบเก้า ยี่สิบ นะคะเจอกันที่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็สำหรับคอร์ส private จะเป็นเดือนเมษายนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เมษายนค่ะสำหรับใครที่พร้อมก็สามารถทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชธนโรจน์ธนโรจน์สามเจ็ด มาเรียนเอาความรู้เพิ่มเติมและที่สำคัญโค้ชแพม train ให้ หนึ่ง ปีห้องเรียนสามารถเรียนซ้ำได้ตลอดชีวิตนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ